สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV เริ่มวันศุกร์วันนี้นะครับด้วยประเด็นนะครับในฉบับสุดสัปดาห์แต่ละเล่มนะครับเรื่องการเมืองนะครับในโลกวันนี้วันศุกร์นะครับวันนี้สามภาพที่ถูกลักขโมยนะครับไม่ใช่ภาพที่ญี่ปุ่น โดยรองอธิบดีแต่ว่าเป็นภาพสามภาพนี้รัฐประหารที่ไม่ไม่ใช่โทษร้ายแรงแต่ว่าผลข้างเคียงมัน มันแรงเหลือเกินในที่นี้โลกวันนี้วันศุกร์ก็บอกว่ามีสามภาพที่โดนขโมยไปเสรีภาพ นะฮะเสมอภาคแล้วก็พาราดอนภาพนะผมจะผมจะให้เห็นเห็นคำพูดนิดนึงนะฮะโอเคนี่แหละอ่าเสรีภาพพาราดอนภาพแล้วก็ นะฮะความเสมอภาคนะฮะอันนี้ก็ใช้คำพูดได้ดีฮะ สไตล์แบบโลกวันนี้นะครับอ่านแล้วมันเป็นมันดูงานศิลปะเหมือนภาพวาดนะโลกวันนี้นะครับไปกันที่เล่มอื่นๆกันบ้างนะครับสยามรัฐนะครับก็ไม่ตกกระแสเรื่องของนางงามแม้กระทั่งเรื่องนางงามนะว่าทำไมไม่ได้นางงามจักรวาลเนี่ย ยังเป็นประเด็นฮะคนไทยทะเลาะกันถกเถียงกันเรื่อง เรื่องอความสามารถของเธอในการตอบคำถามที่ดีควรจะตอบได้ได้ยาวกว่านั้นเนื้อหามากกว่านั้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะฮะของสยามรัฐนะครับเนชั่นก็มีเรื่องลับลวงพรางวิทยุใต้ดินฝั่งโขงเรื่องของการเคลื่อนไหวในประเทศลาวของกลุ่ม ฝ่ายซ้ายเก่าในไทยอะไรทำนองเนี้ยนะฮะเรื่องนี้เนชั่นเขาก็เจาะเรื่องนี้มาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับ มิสเตอร์ดีลครับมติชนสุดสัปดาห์นะครับท่านพลเอกประวิตรนะฮะ เรื่องเอ่อเรื่องดีล ข้างในถ้าอ่านดูในเนื้อหาส่วนใหญ่จะพูดถึงทุกๆคนในประเทศในการเมืองในธุรกิจที่ ท่านบิ๊กป้อมรู้จักนะครับก็ ลองอ่านดูข้างในแล้วกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีรายละเอียดใหม่สักเท่าไหร่เกี่ยวกับข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ปรองดงปรองดองนะครับ พูดถึงเรื่องของการสร้างความปรองดองเนี่ยแน่นอนคือมันต้องฟังทุกฝ่ายนะต้องฟังทั้งพันธมิตรทั้งกปปส ทั้งรัฐบาลทั้งทหาร ทั้งศาลทั้งองค์กรอิสระทั้งเพื่อไทยประชาธิปัตย์แต่ว่าที่ต้องฟังแน่ๆเนี่ยก็คือกลุ่มที่มาชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ เจอการจัดหนักเจอการจัดหนักบางคนอาจจะมองว่าเข้าไปจัดหนักด้วยก็ได้แกนนำ hardcore แต่ว่าเขาก็โดนจัดหนักเหมือนกันมีประชาชนที่เสียชีวิตไปเยอะเพราะฉะนั้นถ้าจะปรองดองจริงเนี่ยผมก็นำเสนอมุมมองของหลายๆฝ่ายในรายการนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายมวลชนสายต่างๆแต่ว่าถ้าฟังของนปชที่เขาเสนอมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เขาเสนอมาหลายข้อนะครับหลายข้อแล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเมื่อเช้านี้ในเวกัพเนี่ยคุณณัฐวุฒิเขาก็บอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการอยู่ในกระบวนการยุติธรรมยอมรับและการถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมวลชนคนเสื้อแดงเนี่ยก็โดนมาเต็มที่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้วาทกรรมอย่างนั้นเนี่ยฝ่ายอื่นก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม ไม่น้อยไปกว่าเหมือนกันนะแต่ว่าหลักการที่เขานำเสนอในการสร้างความปรองดองมีหลายข้อที่ผมอยากจะไฮไลท์ เริ่มกันที่ข้อ หนึ่งจุดสอง นะฮะ หนึ่งจุดสอง เนี่ยในกราฟิกอันนี้ เฟรมอันนี้ให้เห็นได้ชัดเลยว่าจริงแล้วเนี่ยหนึ่งในปัญหาก็คือว่า ฝ่ายที่รับการชัยชนะโดยการยึดครองอำนาจจากการทำรัฐประหารและสร้างกติกาใหม่เขียนรัฐธรรมนูญใหม่และออกกฎหมายเพื่อใช้บังคับประชาชน รวมความถึงการใช้อำนาจทางการทหารและอำนาจทางการเขียนกฎหมายใหม่รัฐธรรมนูญใหม่ ก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าประเทศไทยไปตามที่วางไว้ได้เพราะฝ่ายที่ต้องการประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชน ไม่ใช่คณะบุคคลแต่เป็นคนส่วนใหญ่และดุลอำนาจจะสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งฝ่ายยึดอำนาจจากประชาชนก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากโลกเสรีประชาธิปไตย ส่งผลสะเทือนซึ่งก่อให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจการเมืองของประเทศและกลายเป็น ประเทศล้าหลังและล่มสลายทั้งเศรษฐกิจการเมืองและสังคมนะครับประเด็นนี้น่าน่าสนใจนะครับไฮไลท์ไว้ข้อที่ หนึ่งจุดสอง ของจากที่นปช.เสนอนะครับ เสร็จแล้วมีอีกข้อหนึ่งซึ่งก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันข้อที่ สี่ จุดหนึ่งจุดสอง การถือเอาบุคคลสำคัญยิ่งกว่าระบบและหลักการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยคือคือถือบุคคลเช่นดรทักษิณชินวัตรและคณะเนี่ยเป็นเป็นเป็นปฏิปักษ์ทางการเมืองที่จำเป็นที่ต้องทำลายโดยโดยล้างโดยวิธีใดก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หลักการประชาธิปไตยและความยุติธรรมแบบนิติรัฐนิติธรรมหรือ rule of law เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัญหา สี่จุดหนึ่งจุดสอง อันนี้ก็ไฮไลท์ ไฮไลท์อีกประการหนึ่งนะฮะ สี่จุดหนึ่งจุดสาม เขียนได้ดีมาก นะนปช.เขียนตรงนี้ ชนชั้นนำและชนชั้นกลางจำนวนหนึ่งในสังคมไทยมีแนวความคิดอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยม จึงขัดแย้งกับประชาชนที่มีแนวคิดเสรีประชาธิปไตยซึ่งเป็นกระแสโลกมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาและไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร และแก้ปัญหาการเมืองการปกครองที่ไม่ใช่กระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยนะฮะ สี่จุดสองจุดสี่ ฮะความขัดแย้งระหว่างผู้ปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ได้มาจากการเลือกตั้งขัดแย้งกับผู้ถูกปกครองที่สนับสนุนฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่พ่ายแพ้ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยดังที่เกิดขึ้นในรัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยดังนั้นทุกกลุ่มล้วนเป็นคู่ขัดแย้งในสังคมทั้งสิ้นเพราะสถานการณ์ได้ลุกลามจากชนชั้นนำไปสู่ประชาชนที่สนับสนุนแต่ละฝ่ายรวมทั้งกองทัพและข้าราชการพลเรือนระดับบนทั้งหมด ล้วนเลือกวิธีทางที่ลบล้างอำนาจประชาชนในระบบประชาธิปไตยจึงสนับสนุนระบบคณาธิปไตย นะและอมาตยาธิปไตยที่รัฐราชการเป็นใหญ่กว่าประชาชน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ สี่จุดสองจุดสี่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดกันถึงการสร้างความปรองดองในวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า คุณจะทำแบบผิวเผิน โดยที่นั่งคุยกันแล้วก็จบจบกันไป หรือคุณจะทำแบบลงลึกประมาณกลางๆมีการนิรโทษมีการลดโทษ มีการพักโทษ แต่ถ้าจะทำแบบลึกลงไปจริงๆในแบบที่ตามที่สถาบันพระปกเกล้า เขาศึกษาไว้ นะเอกสารออกมาเป็นปึกๆเนี่ยมันต้องลงลึกไปประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำไม่ใช่ทางฐานะรายได้ ความเหลื่อมล้ำทางด้านการเข้าถึง เข้าถึงโอกาส ความเหลื่อมล้ำ ที่มีในในสิ่งที่ได้รับจากกระบวนการยุติธรรมและการประพฤติขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ว่ามันเป็นธรรมหรือไม่ ตามหลักนิติรัฐ ควบคู่หลักนิติธรรม ภายใต้สถาปัตยกรรมทางการเมืองที่เป็นอยู่ คำแนะนำของนปชนี้ลงลึกมากนะครับแล้วผมคิดว่าท่านนำไปประกอบกับงานวิจัยของสถาบันพระปกเกล้าเรื่องนี้ แล้วปยปทำกันบ้านตรงนี้จริงๆเนี่ย งานมันเดินหน้าไปได้มากกว่าแค่ เอ็ม โอ ยู หรือฝ่ายต่างๆนั่นคุยกัน แน่นอนหนึ่งในเหตุผลที่ประเทศไทยการเมืองมันมาถึงยุคนี้สมัยนี้ได้ก็เพราะการทำรัฐประหารอันนี้ตามเนื้อผ้าคราวนี้ Washington Post ก็ได้รายงานความเสี่ยงเรื่องนี้ ไม่ค่อยได้มีเวลาลงรายละเอียดในงานวิจัยจริงๆแล้วงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย Washington Post ไม่ได้ทำขึ้นมาแต่เขารายงานแล้วเราก็มีลิงก์ในเว็บไซต์ voice tv dot co dot th นะครับลิงก์นี้เนี่ยผมอยากให้ทีมงานไปโพสต์ไว้ที่แฟนเพจของรายการ The Daily Dose จะได้อ่านอ่านกัน เพราะว่าแปลมาเป็นภาษาไทยได้ดีโดยที่ ได้พูดถึงงานวิจัยของ Andreas Biga นักสถิติของบริษัทวิจัย Ward Associates กับ Michael D. Ward อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยดูคในมลรัฐนอร์ทแคโรไลนา ผู้ก่อตั้งบริษัทวิจัยดังกล่าวบอกว่าผลการทำนายดังกล่าวมาจากแบบจำลองทางสถิติซึ่งวิเคราะห์แบบแผนของความพยายามในการก่อรัฐประหารในอดีตโดยใช้ข้อมูลตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้เขียนทั้งสองอธิบายว่าเครื่องมือในการทำนายการยึดอำนาจดังกล่าวอาศัยข้อมูลตัวแปรหลายอย่างเช่นผู้นำคนปัจจุบันครองอำนาจมาแล้วยาวนานแค่ไหนมาจากการเลือกตั้งอย่างเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ลักษณะในการปกครองเป็นแบบใด รวมถึงดูอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจจำนวนประชากรอัตราตายของทารกนะหรือ infant mortality rate เทคโนโลยีการสื่อสารโดยเฉพาะการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต และการเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือ เป็นงานวิจัยที่ซึ่ง ฉบับเต็มเนี่ยผมก็น่าอ่านมากนะที่ทำมาโดยอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยดูค แล้วก็ Ward Associates นะฮะแต่ว่าพอสื่อมารายงานมันก็เป็นฮือฮากันมีตุรกีมีบุรุนดีมีคา มีชาดมีไทยแลนด์อะไรเงี้ยนะก็แต่ว่างานงานวิจัยจริงๆอ่ะของที่ดูคเนี่ยอันนี้น่าน่าลองไปอ่านดูเพราะว่าเขาเขาดูถึงปัจจัยตลอดในช่วงระยะเวลา เกือบเกือบหกสิบปี ที่ผ่านมาและถ้าทำทำงานศึกษาด้านสถิติตรงนี้เนี่ยมันก็จะท้อนออกมาว่าไทยนั้นมีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สองไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าในภาพรวมในในโมเดลใหญ่นะฮะพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายหลายประเด็นกันสักครู่ครับ งานนะครับออกงานนี้ถ้าคุณเห็นคลิปนี้เนี่ย เธอยังเป็นขวัญใจประชาชนอยู่นะครับไปดูการแสดงในเวทีหนึ่งในสหรัฐอเมริกาคนก็ลุกขึ้นยืนปรบมือให้นะครับแล้วก็เธอก็ได้พูดด้วยว่าเราทุกคนต้องช่วยรักษาค่านิยมของความเป็นอเมริกันไว้ ในช่วงระยะเวลาที่ สิ่งนั้นถูกท้าทายนะครับก็ไม่ได้พูดชื่อของโดนัลด์ Trump แต่ว่าดูจากคลิปนี้บรรยากาศในการต้อนรับเธอ ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ดึงมาจาก Huffington Post ก็ฮือฮากันมากคนยังปรบมือให้ฮิลลารี คลินตัน นัดออกเดทกับบิลนะฮะไม่น่าเชื่อผ่านพ้นวิกฤตชีวิตมาด้วยกันตั้งแต่สมัยที่บิลมีความสัมพันธ์กับมอนิกาเลวินสกี้ในในทำเนียบขาวนะในห้อง Oval Office มาถึงวันนี้เนี่ยสองคนนี้ไปออกเดทด้วยกันนะครับไปดูงานแสดงเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไร แล้วก็คนก็ยังยังชอบฮิลลารีอยู่นะครับอาจจะชอบมากกว่าถ้าเธอสามารถชนะการเลือกตั้งแล้วก็เข้าไปในวันนี้ก็ได้ พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดนี้สตรีหมายเลขหนึ่งในอดีตในสมัยบิลคลินตันคือฮิลลารีคลินตันสตรีหมายเลขหนึ่งในวันนี้คือ เมลาเนีย Trump แต่ว่า Trump เนี่ยให้เธออยู่บ้านเลี้ยงลูกนะฮะที่นิวยอร์ก ไม่ให้ไปอยู่ด้วยที่ทำเนียบขาวนะฮะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เมลาเนียต้องการก็ได้ เพราะว่าลูกยังอายุน้อย คราวนี้บทบาทของเธอในการเลี้ยงดูแบรอน Trump ก็เป็นชีวิตส่วนตัว แต่ว่าการขึ้นปกนิตยสารระดับโลก และเป็นปกนิตยสารเวอร์ชันของประเทศเม็กซิโกอันนี้ก็คือฮากันมาก นี่ดึงมาจาก The Guardian แต่ว่าเป็นปกจากนิตยสารซึ่งมีชื่อว่า Vanity Fair นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันเม็กซิโกของ Vanity Fair แต่ที่เขาวิจารณ์กันคืออย่างนี้ถ้าคุณเห็นภาพนี้คุณจะเห็นได้เลยว่า เธอใน มันมีชามกับกับข้าวที่เธอกำลังแบบเอาเอาส้อมลงไป ซึ่งเป็นส้อมที่ทำด้วยเงินเนี่ยนะฮะ silver fork silver spoon อะไรทำนองนี้เป็นคนมีตังค์เนี่ย แล้วก็ม้วนเส้นสปาเกตตีแต่เส้นสปาเกตตีในชามเนี่ยถ้าคุณเห็นจากจากภาพนี้เนี่ย มันเป็นเส้นสร้อยคอที่ทำด้วยเงินอะไรเงี้ยหรือเป็นพวกกำไลคือมีแต่มีเงินมีทองมีแต่เครื่องประดับอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าพยายามที่จะเอาไงภาษาง่ายๆ ภาษาไทยเข้าใจง่ายๆก็คือ เหมือนเมลาเนียพยายามอวดรวยอ่ะ หรือ Vanity Fair ทำให้ดูเหมือนว่าเมลาเนียนั้นแบบร่ำรวยเหลือเกินชีวิตสบายๆ วันๆ ก็ใช้แต่ทรัพย์สินทรัพย์สินที่ Trump สร้างมา ก็นี่คือชีวิตของสตรีหมายเลขหนึ่งฮะ เอาส้อมจิ้มลงไปนะฮะม้วนๆเส้นสปาเกตตี้ขึ้นมาเส้นสปาเกตตี้ทำด้วยเงินด้วยทอง ฐานะร่ำรวยขนาดนั้น ผมไม่แน่ใจว่านี่มันจะทำให้คนอเมริกันนิยมชมชอบ ครอบครัวหมายเลขหนึ่งของอเมริกามากขึ้นหรือน้อยลง แต่ถ้าให้ทำนายดูก็คือมันไม่น่าจะไม่น่าจะทำให้เธอมีความ popular มากขึ้นในสายตาคนยากคนจนในสหรัฐ กระแสต่อต้านโดนัลด์ Trump ในโครงการต่างๆ ก็มีมาต่อเนื่องนะครับ เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือการขุดเจาะท่อก๊าซ จริงแล้วไม่ใช่ขุดเจาะสร้างท่อก๊าซท่อส่งน้ำมัน ท่อส่งน้ำมันที่เขาจะสร้างมันมีปัญหาในกรณีของ Dakota Access Pipeline ที่ต้องสร้างผ่าน แม่น้ำซึ่งกลุ่มชนเผ่าอินเดียนแดง Standing Rock เขาถือว่าเป็นแม่น้ำที่เขาต้องการรักษาไว้ให้มีความบริสุทธิ์ มีรอยเตอร์รายงานข่าวว่ามีกลุ่มเผ่า Standing Rock เขาเตรียมพร้อมที่จะ ชุมนุมในแบบที่ขัดขวางการสร้าง ท่อแก๊สของ Trump ปัญหาของคำสั่งประธานาธิบดี Trump ในหลาย ๆ เรื่องรวมทั้งการสร้างกำแพง และการไม่ให้คนต่างชาติเดินทางเข้ามาเนี่ย ก็คือว่าในที่สุดแล้วแม้กระทั่งเรื่องของการสร้างท่อแก๊สในที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ได้เห็นผลอย่างที่เป็นเจตนารมณ์ของคำสั่งไงคือมันสั่งได้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันสร้างได้ แล้วคุณเห็นกลุ่มทหารผ่านศึกรวมตัวกันในการเตรียมชุมนุมขัดขวางการสร้างท่อก๊าซ Dakota Access และการขวางไม่ให้สร้าง สิ่งที่ถูกสั่งให้สร้างโดยคำสั่งของประธานาธิบดี Trump เนี่ยคุณจะเริ่มเห็นมากขึ้น นะแล้ว แล้วทั้งหมดนี้มันก็มันจะมันจะน่าเศร้ามากที่สุดถ้าเกิดคำสั่งของประธานาธิบดีเนี่ยถึงเวลาเนี่ยไม่มีผลตามมา สมมติผ่านไปสองปีสร้างกำแพงไม่เสร็จ งบไม่พอหรือมันกันคนเม็กซิกันคนต่างด้าวเข้ามาไม่ได้อยู่ดี หรือแม้กระทั่งท่อก๊าซดาโกต้า ท่อท่อก๊าซที่ทรานส์แคนาดาจะทำ ถ้าเกิดถึงเวลาทำไม่สำเร็จ อันนี้มันจะเป็นปัญหาที่ตามมานะครับ มาพูดพูดคุยกันเรื่องของศาลฎีกาในสหรัฐดีกว่านะครับนีล กอร์ซิชนะฮะสะกดชื่อแปลกนิดหนึ่งนะ S U C H แต่อ่านว่า Sich นีลกอร์ซิช คนนี้เป็นคนที่มีทัศนคติที่ค่อนข้างสุดโต่งในสมัยที่เขาเป็นนักเรียนในโรงเรียนเตรียมเตรียมเข้าจอร์จทาวน์ Georgetown Preparatory School ในที่สุดเขาไปเรียนโคลัมเบีย แต่ว่าเขาเรียนโรงเรียนเตรียมเตรียมเข้าจอร์จทาวน์ แล้ว เขาเคยเป็นแกนนำกลุ่มแบบนิยม ลัทธิฟาสซิสต์ ย้อนกลับไปดูประวัติเขาได้สมัยเขาเรียนอยู่มัธยมปลายนะถ้าจะขุดกันดูวันนั้น วันนั้น Daily Mail เขาขุดนะฮะก็สนุกดีอ่านดูแต่ว่าในปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าแน่นอนเขาจะเจอศึกหนักโดยที่วุฒิสมาชิกของพรรคเดโมแครตหลายคนเขาประเมินแล้วว่าถ้าปล่อยให้คนนี้เข้าไปมีหวัง เรื่องของการทำแท้งเรื่องแต่งงานของชาวเกย์ เรื่องของการบริจาคเงินให้กับนักการเมืองหรือที่เขาเรียกว่า Citizen United เรื่องพวกนี้เนี่ยฝ่ายอนุรักษ์นิยมชนะแน่เขาคงไม่ปล่อยให้เข้าไปง่ายๆ โครงสร้างของศาลฎีกาสหรัฐในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับมาดูสรุปกราฟิกให้เห็นกันได้ชัด คือก่อนอื่นต้องเข้าใจกันว่า แอนโทนินสกาเลียซึ่งเป็นต้นฉบับของความเป็นนีลกอร์ซิชเนี่ยนะฮะกอร์ซิชอยากเป็นแอนโทนินสกาเลียตอนสกาเลียเสียชีวิตนี่กอร์ซิชเขาเขากำลังเล่นสกีอยู่แล้วเขาบอกเขาร้องไห้ สกาเลียเสียชีวิตนั้นกอร์ซิชเนี่ย ได้รับการเสนอชื่อขึ้นมาโดยที่เขามีหลักการใกล้เคียงกับสกาเลียมากที่สุดนั่นเหตุผลที่ Trump เลือกคนนี้ คราวนี้ ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณดูศาลสูงของสหรัฐเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีอยู่เพียงแค่แปดคน แรกเริ่มเดิมทีในสมัยจอร์จวอชิงตันตอนนั้นมีอยู่หกคนนะครับแล้ววอชิงตันตั้งหมดเลยหกคนแรก แต่ว่าแปดคนนี้เนี่ยโอบามาตั้งมาสองก็คืออยู่ขวาล่างเอเลนาเคเกนซอนเยซอตไมเออร์ ส่วนด้านบนคุณจะเห็นคนที่บุชตั้งไว้และคนที่คลินตันตั้งไว้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายคุณจะเห็นคนที่ มาตั้งแต่สมัยบุชนี่ผมย้อนกลับไปใช่แหละบุชนะบุชซามูเอลิกาเนี่ยมาจากบุชตอนปลาย ซาอาลิโตอาลิโตก็ขาดคนที่เก้านะขาดคนที่เก้านั้นคนที่เก้าเนี่ยเป็นคนที่จะเขาเรียกว่า deciding vote เป็นคนที่จะสามารถตัดสินได้ว่าคดีสำคัญมันจะไปข้างใดข้างหนึ่งคนที่เก้าก็สำหรับ Trump มันควรจะเป็นนีลกอร์ซิชนี่ผมยืมกราฟิกของทีมงานข่าวต่างประเทศมาใช้นะขอบคุณนะที่ทำอันนี้เข้าใจง่ายดีแล้วก็ให้ดูชาร์ตถัดไปผมคิดว่าอันนี้มันบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยในสหรัฐอเมริกา อำนาจอธิปไตยอยู่ที่ปวงชนชาวสหรัฐ ซึ่งเขาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเลือกตั้งสสในสภานิติบัญญัติ ซึ่งมีทั้งสภาสูงแล้วก็สภาล่างบังเอิญทั้งสภาสูงและสภาล่างเนี่ยเป็น Republican ฝ่ายบริหารรัฐบาลก็คือโดนัลด์ Trump แต่อย่าลืมนะฮะวงเล็บนิดนึงอีก สอง ปีเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งกลางวาระ เลือกตั้งกลางเทอม ซึ่งหมายความว่าเดโมแครตอาจจะได้เสียงข้างมากในสภาสูง หรือสภาล่างก็ได้ ถ้าเกิดกระแสมันเปลี่ยน ด้านขวาตุลาการแต่ว่าอยากจะอธิบายลงลึกนิดนึงว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่มีมีแค่ศาลฎีกาศาลฎีกาจะเป็นอนุรักษ์นิยมบทถ้านีลกอร์ซิชเข้าไปคือได้เสียงข้างมากห้าต่อสี่แต่ว่ามันมีศาลระดับกลางคำว่ากลางในที่นี้เนี่ยผมแปลมาจากคำว่า federal federal court มันไม่ใช่ศาลท้องถิ่น แล้วมันก็ไม่ใช่ศาลสูงสุด มันเป็นศาลระดับกลางโดยที่ระดับรัฐบาลกลางอ่ะ federal อ่ะโอบามาตั้งผู้พิพากษาในศาล federal ไว้เยอะ ซึ่งพวกนั้นจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐถ่วงดุลเลย Trump สั่งไม่ให้คนต่างด้าวเดินทางเข้ามา องค์กรภาคประชาสังคม American Civil Liberty Union เอ ซี แอล ยู ก็ไปยื่นเรื่องกับศาลศาลขั้นกลางก็วินิจฉัยให้ก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกเรื่องจะไปที่ศาลสูงสุดนะแล้วไม่ใช่ว่าศาลกลางส่วนใหญ่เป็นของ Republican ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ต้องเข้าใจนิดนึงโครงสร้างมันมันมีทั้งศาลศาล Federal แล้วก็ศาลสูงสุดงั้นต่อให้พ่ายศึกในศาลสูงสุด ไม่ได้หมายความว่าเดโมแครตพ่ายศึกในศาลระดับ Federal ที่มีอยู่หลายศาลทั่วประเทศ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาต่อครับ สักครู่ครับ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น ค้นหามื้อพิเศษเมนูเด็ดที่คลับอร่อย ดอท คอม
มือซ้ายมือขวาของ Trump นะครับไมเคิลทีฟลินกับสตีเวนแบนนอนเนี่ยอยากจะรบกับอิหร่านนะครับแล้วก็ประกาศแล้วว่าจะมีการคว่ำบาตรอิหร่านหลังจากอิหร่านทดสอบขีปนาวุธ อันนี้น่ากลัวมาก อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแหละอันนี้ของจริงแหละนะจีนจีนกับอิหร่านเนี่ยแบนนอนอยากรบกับจีนด้วยในทะเลจีนใต้ไปกันใหญ่ นอกเหนือไปจากนั้นประมุขของของรัฐในสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า คนนี้ก็ไม่ได้ช่วยสถานการณ์ โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียก็ไปทะเลาะกับเขาทะเลาะกับเขาแล้วก็วางหูกับเขาแล้วก็ไปว่าเขาว่าทำไมจะส่งผู้ลี้ภัยมาอยู่ในสหรัฐทั้งๆที่มันข้อตกลงที่เกิดขึ้นในยุคของบารักโอบามา เสร็จแล้วเอนริเก พิเนนิโตประธานาธิบดีเม็กซิโกไม่ยอมมาเยือนสหรัฐไม่ยอมจ่ายในการจ่ายเงินในการสร้างกำแพง Trump โทรศัพท์ไปแล้วก็ขู่ว่าถ้าเกิดเม็กซิโกไม่จัดการระเบียบในสังคมของตนเอง เดี๋ยว Trump จะส่งทหารอเมริกันเข้าไปในเม็กซิโกไปจัดระเบียบให้ คุกคามผู้นำประเทศอื่นแบบนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าอันตรายอย่างมาก สำหรับการทำงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump เพียงแค่ สอง สัปดาห์เองนะครับเพียงแค่ สอง สัปดาห์ Michael Moore เนี่ยเขาประกาศเลยว่า และนี่คือ Independent ในอังกฤษนะครับ รายงานเลยว่า ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการยึดอำนาจ มันเป็น middle of a coup by Donald Trump เลือกตั้งเข้ามาแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้อำนาจตามปกติ คราวนี้มันมันมันมองได้หลายอย่างมาก เพราะว่า Michael Moore ก็บอกว่าตอนนี้ Trump กำลังพยายามทำ coup ทำการยึดอำนาจ ในขณะที่ดารานักแสดงอย่างซาร่าซิลเวอร์แมนเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องให้มีการทำรัฐประหาร โดยที่ให้ทหารยึดอำนาจจาก Trump และให้ประชาชนยึดอำนาจจาก Trump ในสหรัฐ มันมาถึงจุดนี้แล้ว มันมาถึงจุดนี้แล้วเพราะว่า Trump ทำงานเนี่ยไม่ค่อยปรึกษารัฐมนตรี คือดันไปปรึกษาคนที่เป็นมือขวามือซ้ายที่เป็นพวกสุดโต่งอย่างเช่นแบนนอนมิลเลอร์และฟลิน แทนที่จะพูดคุยกับรัฐมนตรีที่มีประสบการณ์ในการทำงาน อย่างนายพลเคลลี่นายพลแมดิสแมดิสที่เพิ่งไปเกาหลีใต้เนี่ยนะซึ่งไปพูดพูดคุกคามเกาหลีเหนืออีกเนี่ย หรือแม้กระทั่งทิลเลอร์สันที่มาจากเอ็กซอนพวกนี้ไม่ใช่สายสุดโต่ง Trump ดันไม่ค่อยปรึกษา Democracy Now ก็มีมีคลิปนี้ผมให้ดูนี่ Democracy Now เข้าไปสัมภาษณ์สุภาพสตรีคนหนึ่ง ซึ่ง โดนกักตัวนะครับ แล้วก็ตรวจดูว่ามีอาวุธติดตัวอยู่หรือเปล่า แล้วก็ซักถาม เธอเรียนอยู่ที่อเมริกานะครับทำปริญญาเอกอยู่ แล้วก็เธอกลับบ้านไป พอกลับมาจากซูดานก็ เกือบที่จะเดินทางเข้าประเทศไม่ได้ แล้วก็เธอก็เล่าให้ฟังว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทำอะไรกับเธอบ้าง เรื่องของแผนการในในการไม่ให้คนจากเจ็ดประเทศเดินทางเข้ามาในสหรัฐเนี่ย มันมีกระแสข่าวมาตลอดว่า Trump ประกาศโดยที่ไม่ใช่แค่ไม่ปรึกษา แต่ว่าไม่แจ้งล่วงหน้ารัฐมนตรีรับผิดชอบและรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ก็คือ พลเอกจอห์นเคลลี่เนี่ยซึ่งเขาอยู่กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือ Homeland Security Department ซี บี เอส รายงานว่าจอห์นเคลลี่พยายามที่จะแก้แก้ข่าวนี้ให้สื่อไม่รายงานว่าตัวเขาเนี่ยไม่รู้คำสั่ง Trump ล่วงหน้า สื่อในอเมริกาส่วนใหญ่เขารายงานไปว่า Trump ออกคำสั่งในรอบนี้ ไม่บอกแม้กระทั่งรัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีกลาโหม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ ส่วน Trump บอกจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ แต่ว่าเคลลี่เขาบอกว่า Trump บอกล่วงหน้าแจ้งล่วงหน้า แต่ภาพพจน์ของ Trump ในวันนี้ก็คือว่าเขาทำงานโดยที่ไม่เห็นหัว ของทั้งพลเอกเจมส์แมดิส และพลเอกเจมส์ จอห์นเคลลี่ แต่ว่าเขาเชิญเข้ามาเพราะพวกนี้เป็นคนที่มีประวัติการทำงานที่ประชาชนไว้วางใจ แล้วก็ประชาคมนักการเมืองในพรรครีพับลิกันฐานเดิมไว้วางใจ ให้ทุกคนไม่กลัว แต่เอาจริงพอถึงเวลาเนี่ยออกคำสั่งพิสดารอย่างคำสั่ง immigration ที่เขาออกมาเนี่ย เขาลัดตอนแล้วเขาปรึกษาเฉพาะมือขวามือซ้ายของเขาแบนนอนมิลเลอร์แล้วก็ฟลินนะครับ Daily Quote ในวันนี้ผมไปที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งตรงกันข้ามกับ Trump เลยเวลาพูดถึงมารยาททางการทูตเนี่ยเธอเป๊ะมากเนี่ยแมเดลินออลไบรท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงในยุคของบิลคลินตัน เธอบอกงี้เธอบอกว่า we are not a new country เราไม่ใช่ประเทศใหม่ ไม่ใช่ประเทศที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งตั้งขึ้นมา มันมีกระบวนการในการทำแต่ละอย่าง มันมี process there is a process to doing things มันมีวิธีการในการทำแต่ละอย่าง ให้มันถูกขั้นถูกตอน Perhaps it would be useful if people read the Constitution. คำแนะนำของ Madeleine Albright ให้กับทีมการทำงานของ Trump ก็คือควรจะไปอ่านกฎหมายอ่านรัฐธรรมนูญ We cannot have everything be ad hoc ไม่สามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่กระทำขึ้นมาโดยกระทันหันได้ This is not a reality show คือถ้าคุณย้อนกลับมากลับไปในสมัยของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชเนี่ย เขาได้ทำในหลายสิ่งหลายอย่างที่โดนัลด์ Trump ทำในวันนี้ แต่เขาทำอย่างมีขั้นมีตอน และเคารพกฎหมายที่เป็นอยู่ ส่วนเรื่องไหนต้องแก้ให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็ไปแก้กฎหมาย เขาไม่ได้ทำแบบที่ลัดขั้นตอนแล้วก็ไม่บอกทีมงาน เขาให้ทีมงานมีส่วนร่วมในการออกแบบ ออกแบบกำหนดการเวลาที่จะนำนโยบายที่สุดโต่งแบบสไตล์ Trump เนี่ยมาปฏิบัติ แม้กระทั่งการส่งคนกลับประเทศเนี่ยหรือเนรเทศเนี่ย deport เนี่ย ส่งขึ้นเครื่องบินแล้วกลับประเทศเดิมที่เดินโอบามาก็ทำทำเยอะมาก แต่ว่าโอบามาทำโดยที่ไม่ป่าวประกาศแบบให้คนนั้นกลัวไปทั่วโลกสร้างกระแสการต่อต้านคนอเมริกัน แน่นอนนโยบายของบารักและนโยบายของจอร์จ ดับเบิลยู เนี่ยเป็นนโยบายที่มีผลกระทบต่อคนต่างด้าว ในบางกรณีไม่ได้อ่อนข้อไปกว่าโดนัลด์ Trump เสียเลย รวมไปถึงนโยบายทางด้านการสู้รบในสงครามในต่างแดนในตะวันออกกลางในแอฟริกาตอนเหนือ แต่ว่าอดีตผู้นำแต่ละคนเขามีความเข้าใจถึงขั้นตอน ในการนำเสนอสิ่งที่จะไปเป็นข้อบังคับทางปฏิบัติทางนโยบาย เขาไม่ลัดขั้นตอน เขาไม่ประกาศก่อน เขาไม่ทำเป็น reality show นั้นจุดอ่อนของ Trump ในวันนี้ที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นโชว์เนี่ยแม้กระทั่งประกาศชื่อผู้พิพากษาศาลฎีกาเนี่ยทำเป็นโชว์ทำให้คนลุ้น แล้วเชิญสองคนที่เป็นแคนดิเดตสุดท้ายเนี่ยมาที่วอชิงตันด้วยเนี่ย มันทำให้สร้างกว่าความโกลาหลอย่างมาก ในโลกใบนี้ของเรา แต่อย่างที่ผมบอกนะฮะเพิ่งแค่สองสัปดาห์ ก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้ แต่คงจะมี และนั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ